สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับของทาง Xhomecar นะครับวันนี้นะครับเป็นจะพามา Update รถนะครับ SUV ภายในร้าน Xhomecar นะครับตอนนี้มีอยู่ที่ 3 คันนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Benz BM นะฮะแบงค์มีทั้ง 2 ค่าย 2 แบรนด์เลยนั่นเอง แล้วก็วันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทาง Xhomecar ครับจะมีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะครับกับดอกเบี้ย 0% นะครับตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับนานสูงสุดถึง 3 ปีเต็ม วันนี้นะครับ SUV ของทางร้าน Xhomecar ครับก็จะเป็น BMW X3 นะครับ 30e M Sport ปี 2021 นะครับผมนะฮะหรือเป็นตัว GLC นะครับ 250D นะครับผมตัว AMG เหมือนกันรถปี 2019 นะครับแล้วยังมีตัว GLA นะครับ 200 นะครับ AMG ปี 2022 นะครับผมนะฮะวันนี้จะพามา Update ทั้ง 3 คันนี้เองครับผมนะฮะแล้วก็กระซิบแบบนี้ครับว่า3คันนี้สามารถรับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้สูงสุดถึง 3 ปีเต็มครับ อย่างเช่นเบนซ์ซ่อมที่ศูนย์เบนซ์ได้เลย BM ซ่อมที่ศูนย์ BM ครับนะฮะเดี๋ยวทีนี้มาเริ่มกับตัว BM กันก่อนนะครับกับตัว BM X3 นะครับ 30e นะครับผมคันนี้เป็นตัวรถปี 2021 ครับมากับบอดี้ตัว G01 นั่นเองครับผมนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับผมนะฮะก็เป็นมีเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะฮะตัวนี้ครับผมตัว M Sport นะครับก็คือจะได้ไฟหน้าตัว Adaptive มานะครับตัวนี้เป็นตัว LCI เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะไฟหน้าที่ให้มาก็จะเป็นแบบนี้ครับกระจังหน้าครับหรือไตคู่หน้าของเขาครับผมก็จะเป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปเลยก็จะได้เป็นกล้อง 360 องศา ติดตั้งมาให้ข้างหน้าเลยเห็นไหมครับ นะฮะกระจังหน้าของเขาครับตัวนี้เป็นตัว M Sport ก็จะได้ part แต่งครับนะฮะเป็นตัว M นะครับ Sport นะครับหรือเป็นเขาเรียกว่าอะไร body kit ของเขาเองครับผมนะฮะก็คือตัว M รอบคันเลยนะฮะแล้วคันนี้นะครับผมนะฮะได้แม็กแบบนี้มาครับนี่นะให้ดูแบบ Double Spoke ครับผมนะฮะคันนี้นี่ ได้ยางโยโกฮาม่าแบบ Double Spoke ครับผมตัว M Sport นั่นเองครับผมนะฮะมีโลโก้ M ติดมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วคันนี้ครับมาพร้อมกับซีรีส์ยางครับ245นะครับทับ45 R20 หรือขอบยาง 20 นิ้วนะครับได้คาลิเปอร์เบรกนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับสลักคำว่า M อยู่แล้วนั่นเองครับผมนะฮะสวยๆเลยเห็นไหมครับ นี่ฮะฟังก์ชันครบครันนะครับมีโลโก้ M ด้านข้างบ่งบอกถึงความเป็น M Sport ครับกับบอดี้ตัว G01 นะครับ X3 นะครับคันนี้มากับบอดี้สีขาวนะครับผมนะฮะให้มาสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้จะพามาดูข้างในกันบ้างนะฮะเดี๋ยวที่มาอย่างนี้ก่อน นี่ฮะ นี่ครับ ภายในของเขานะครับผมนี่ดูดิครับ มี ambient light ครับเดินนะครับ แผงประตูแบบนี้ครับ แล้วตัดแบบ diamond cut แบบนี้นะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะฮะสวยๆเลย มี Memory Seat ให้ถึง 2 จุดนะครับผมนะฮะ unlock ล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงตัวท็อปครับ ตัว Harman Kardon นะครับผมนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูภายในครับผม ภายในครับเป็นพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัย M นะครับ 3 ก้านแบบนี้ครับ multifunction หน้าจอครับ ตรงนี้เป็น LED หมดแล้วเห็นไหมนะครับ นี่ฮะ ฟังก์ชันครบครันครับผมเลขไมล์59,000 กิโลนะครับผมนะฮะ นะฮะ จอตรงกลางนะครับผมนะฮะก็ touch screen เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับประวัติศูนย์ครบนะครับมีนะครับฟังก์ชันต่างๆ ครบเลย ข้างในมากระเบาะนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยมอคค่าเป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองคู่หน้านะครับ นี่สวยๆเลย นะครับแล้วคันนี้นะครับเป็นตัวนะครับมี Adaptive นะครับสามารถปรับโหมดการขี่ได้ถึง 3 โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดนะครับ Sport นะฮะ Comfort และก็ Eco Pro คันนี้สามารถขับ e-drive ได้ครับผมนะฮะก็คือไฟฟ้าล้วนได้ครับถึง 30 กิโลนะครับแล้วก็มีระบบ iDrive ตรงกลางนะครับผมนะฮะฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วตัว M Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว pano มันจะมี panoramic sunroof เพราะเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมนะฮะ อยู่ข้างบนนี้ครับผมนะฮะสามารถเปิดได้นะครับ นะฮะนี่ฮะเป็น panoramic sunroof ครับยาวถึงข้างหลังเลย นะครับ นี่ฮะตัว M Sport คันนี้นะครับรถปี 2021 เลขไมล์59,000 กิโลนะครับ นี่ฟังก์ชันครบครันแบบนี้นะครับผมประวัติศูนย์ครบนะครับ คันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 1,888,000 บาทครับผมนะฮะใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับกับทาง Xhomecar เรามีwarranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ครับ 3 ปี 100,000 กิโลครับผมนะฮะดูครับ body ทางท้ายของเขาครับผมนะฮะไฟสวยๆเลย X3 ครับผมนะฮะแล้วมีตัว X Drive X Drive คือขับเคลื่อน 4 ล้อของทาง BMW นะครับนะฮะ 30e ครับผมนะฮะเป็นตัว Electric ครับผมคันนี้มี Parking Sensor ให้ด้วยรอบคันนะครับถึง 12 จุดครับท่อคู่เดิมๆจากโรงงาน Diffuser ของเขาครับผมเขาก็จะเป็นสีเทาๆนะครับฝาท้ายไฟฟ้าที่ให้มา นี่ฮะ ดูครับ smooth smooth แบบนี้เลย ดูข้างในครับ นะฮะกว้างขวางนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับผมนะฮะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่ของเขานั่นเองครับผมนะฮะ นี่แบตเตอรี่ของเขาสามารถขับไฟฟ้าล้วนได้นะฮะ30 กว่ากิโลนะครับถ้าปรับในโหมดไฮบริดก็ เกือบเกือบ25-30 กิโลต่อลิตรนะครับอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ครับที่ Xhomecar ครับเรามีตัว BMW ให้ 1 คันนะครับผมนะฮะก็ตัว X3 30e ปี 2021 เลขไมล์50,000 กิโลนะครับมาดูที่อีกคันหนึ่งดีกว่าครับผมนะฮะคันนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของค่าย BM ไม่ใช่ค่าย Mercedes-Benz นะครับกับตัว GLC 250D ครับตัวนี้เป็นตัว SUV นั่นเองครับเขาเรียกว่าเป็นบอดี้ W253 นะครับผมนะฮะได้บอดี้สีเทาแบบนี้แล้วคันนี้เป็นตัวท็อป AMG ครับนะฮะได้ part แต่ง AMG มารอบคันนะครับผมนะฮะได้กล้อง 360 องศามาให้นะครับผม กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ ไฟหน้าตัวท็อปนะครับมากับตัว LED Intelligent Light System แล้วเรียบร้อยนั่นเองครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผมนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเดี๋ยวให้ดูภายในดีกว่าครับคันนี้นะครับผมนะฮะภายในสวยงามขนาดไหน นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูเปิดให้ดูเลย นะครับ นี่ฮะภายในของเขามากับสีดำนะครับนี่ภายในดำแบบนี้ครับผมพวงมาลัยแบบ AMG 3 ก้านท้ายตัดนะครับ trim ของเขาสวยๆเลยนะครับ เป็นลายไม้แบบ grey wood นั่นเองครับนะฮะ เลขไมล์ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ ฟังก์ชันครบอยู่แล้วนะครับผม ให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะ 78,000 กิโลนะครับ นี่เครื่องยนต์ดีเซล แล้วคราวนี้ดูที่แผงประตูนะฮะดูที่แผงประตู ตัวท็อปเหมือนกันครับได้ตัว Burmester ครับเครื่องเสียง Burmester มารอบคันครับนะฮะแล้วก็มี Memory Seat ให้ถึง 3 จุดนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่ฮะตัวท็อปดูนี้อ่ะ scuff plate ยังไม่ได้แกะไม่ลอกเลยดีกว่านะครับรถปี 2019 นะครับคันนี้นะฮะใครหาเครื่องยนต์ดีเซล SUV ใช้อยู่ มาดูได้ที่ Xhomecar ครับคันนี้ก็มีซันรูฟเหมือนกันนะครับเป็น panoramic sunroof นะฮะนี่ฮะเป็นซันรูฟเหมือนกัน นี่ฮะโอ้โหสวยงาม นะครับมีซันรูฟมาให้ตัว AMG นะจะมีซันรูฟมาให้แบบนี้เลยนะครับ 1,688,000 บาทครับนะฮะมากับภายในดำนะครับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรข้างหลังครับมีจอแยกมาให้แล้วด้วยนะครับ ของเขานะครับติดตั้งมาให้นะครับลูกค้าเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมกับหน้าจอเดิมแบบนี้นะหน้าจอแบบที่มีมาให้นะฮะเป็นหน้าจอแยกปกติไม่มีนะครับนะฮะหน้าจอแบบนี้ไม่มีอันนี้มีมาแล้วนะครับที่ Xhomecar คันนี้ 1,688,000 บาทครับเลขไมล์ 70,000 กิโลกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,688,000 บาทครับขับเคลื่อนนะครับกับเครื่องยนต์นะครับ 4MATIC นั่นเองครับผมนะฮะขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ครับเป็นตัว GLC 250D ข้างหลังแบบนี้มีบอกนะครับนะครับ นี่ Parking Sensor มีข้างหลังอีก 6 จุดเช่นกันนะครับมีทั้งหมดรอบคัน 12 จุด มาดูภายในกันบ้างครับ นี่ฮะ ภายในกว้างขวางนะครับผมนะฮะใช้สบายเลยเห็นไหม นี่ฮะ มี partition กั้นนะครับผมนะฮะนี่ มี partition กั้นนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับผมนะฮะที่เก็บของมาให้ มีมาให้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ชุด First Aid Kit มีมาให้นะครับ scuff plate เนี่ยไม่ได้ลอกไม่ได้แกะเลยเห็นไหม นะครับ สภาพเดิมๆเลยอะนะครับ จัดมาให้เต็มแล้วนะครับ นี่1,688,000 บาทครับ นี่ฮะ นี่ครับไปอีกหนึ่งคันนะครับ รถปี 2019 นะครับ เมื่อกี้ BMW X3 นะครับ เป็น body sizing พอๆกันเห็นไหมฮะ ให้ดูทั้งคู่เลย พอๆกันนะครับ แต่ถ้าใครต้องการ SUV ตัวเล็กกว่าหน่อยนึง เรามีอีกคันนี้เข้ามาครับผมนะฮะ มากับ body สีขาวเลยกับตัว GLA 200 นั่นเองครับผมนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันก่อนครับ ตัว GLA 200 คันนี้นะครับผม เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รถปี 2022 ครับ เลขไมล์20,000 กิโลนะครับ ดูกระจังหน้าครับแบบ Diamond Grille นะครับ AMG แบบนี้นะครับวันนี้นะฮะ part แต่งนะครับ AMG มารอบคันเหมือนกันนะครับ body สีขาวใครหาอยู่มาดูได้ครับ ไฟหน้ามากับตัวไฟหน้าแบบ High Performance ตัวใหม่นะครับผมนะฮะที่เขา facelift มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ตัวที่ facelift มาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 นะครับผมนะฮะก็คือจะได้โมเดลนี้มาเลยนะฮะเดี๋ยวทีนี้ครับจะพามาให้ดูเดี๋ยวพี่ใหม่มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับภายในรถคันนี้ก่อน เพราะตัวนี้change หลายอย่างเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่านะครับผม นี่ฮะ คันนี้นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วอ่ะ1 ล้านบาทนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับนะฮะ ที่เห็นแบบนี้เนี่ยสตาร์ทเป็นไง โอ้โห ambient light ให้มันรอบคันอยู่แล้วครับ คันนี้นะครับผมนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองครับ ราคาป้ายแดง 2,490,000 บาท วันนี้ Xhomecar ขายราคาเพียงแค่ 1,488,000 บาท กับเลขไมล์21,000 กิโลนะครับ หน้าจอแบบใหม่แบบนี้นะฮะ touch screen ได้ด้วยเห็นไหมฮะ touch screen ได้กราฟิกมีโอ้โหสวยงาม FM AM มีมาให้หมดนะครับผมนะฮะ แล้วก็สามารถ touch ได้จากพวงมาลัยได้เลย นะฮะ touch ได้จากพวงมาลัยได้เลยอย่างเงี้ย สวยๆเลย กราฟิกชัดนะครับผมนะฮะกราฟิกชัด ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะครับนะฮะวิทยุเรดิโอต่างๆครับผมนะฮะข้อมูลต่างๆแอปพลิเคชัน รับรอง Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว เชื่อมต่อได้นะครับผมนะตั้งค่าภาษาไทยรับรองเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนะฮะก็จะมีระบบต่างๆ ภายในนี้นะครับพวงมาลัยตัวเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัว AMG แบบนี้ 3 ก้านท้ายตัดครับผมนะฮะสวยๆเลย นะฮะ ไม่ถึง1ล้าน5นะครับผมนะฮะ คันนี้ สวยงามนะครับเบาะเป็นเบาะแบบ Alcantara นะครับผมนะฮะตัดด้วย trim ภายในเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่แบบสวยๆเลยนะครับลายคาร์บอนเท่ๆไปเลยนะครับผมนี่ฮะตัว pad ตรงกลางตรงนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบมาใหม่แล้ว นะครับผม pad ตรงนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมก็จะเป็น wireless charging นะครับแล้วก็มี USB Type C ให้ 1 จุดนะครับถ้าใครไม่ใช้ก็ปิดได้เลยดูสิครับสวยไหม นะฮะสวยงามนะครับระบบแอร์ต่างๆไฟฉุกเฉินก็กดตรงกลางได้เลยครับนี่เร่งแอร์ลดแอร์ก็กดได้นะครับผมนะฮะฟังก์ชันมีไฟให้นะครับภายในแอร์ตรงกลางมี3จุดฝั่งคนขับมี1ฝั่งคนนั่งมี1ข้างหน้าก็5จุดแล้วนะครับเย็นแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ โอ้โหไม่บอกเลยคันนี้ครบครันราคา 1,488,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมกับตัวท็อปแบบนี้สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวแบงค์พาไปดูข้างหลังกันดีกว่านะครับ นะฮะข้างหลังเลยมาดูข้างหลังกันเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับดูสภาพสิครับใหม่มากๆนะครับนะฮะใหม่มากๆเลย นี่ฮะรถปี 2022 ครับประหยัดไปแล้วนะครับประหยัดไปแล้วนะฮะ1 ล้านบาทเต็มๆนะครับผมนะฮะ1ล้านบาทเต็มๆเลยสภาพเดิมๆครับผมที่ได้มานะครับฟังก์ชันครบครันนะครับเป็นบอดี้ใหม่นั่นเองครับผมนะฮะกับตัว GLA 200 นะครับผมนะฮะดูซีลเดิมๆดูดิครับรถแบบโหหายจากป้ายแดงไปแล้วอะนะครับผม1ล้านบาท นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับขับแบบสบายๆกับทาง Xhomecar ได้เลยกับดอกเบี้ย 0% ครับนะฮะหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือ BM นะครับเราให้เลยครับผมนะฮะทันทีเลยนะครับผมนะฮะ ที่จัดไฟแนนซ์นะครับ3ปี 100,000 กิโลใครสนใจนะครับ SUV ภายในร้าน Xhomecar นะครับสามารถโทรหาแบงค์ได้ครับ086นะครับ444 5545นะครับหรือนะครับจะ add ไลน์หาผมเบอร์นี้ก็ได้ครับ086 444 5545 นั่นเองครับผมนะฮะใครว่างๆนะครับอย่างเช่นวันอาทิตย์วันนี้นะครับมาดูได้นะครับที่ Xhomecar เปิดทุกวันนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย9โมงเช้าถึง6โมงเย็นใครมาไม่ถูกยังไงสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ในแฟนเพจนะครับหรือโทรหาผมโดยตรงได้เลยนั่นเองนะครับวันนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ